ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ก็อาทิตย์นี้นะครับก็เป็นอาทิตย์ของประจำของทุกๆปีของเรานะครับ ก่อนสิ้นเดือน เมษานะครับ
เมษา
ก็จะเป็นนะครับกิจกรรมนะครับ พาพี่ๆน้าๆนะครับ พนักงานที่โรงงานของเรานะครับ ไปเที่ยวของทุกปีนะครับ ปีนี้เราไปไหนครับคุณแม่
นครนายก
ครับ ปีนี้นะครับไปเที่ยว
พูลวิลล่านครนายกไปล่องแก่ง
นครนาย
ไปน้ำตก
ครับผม ไปกันครับ เดี๋ยวเราไปเก็บของนะครับ ผมแล้วก็ขนเสบียงนะครับ ขึ้นรถนะครับ แล้วก็เจอกันนะครับที่นครนายกกันครับ
ไปกันเลย
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพักนะครับอยู่ที่พูลวิลล่านะครับนครนายกนะครับพูลวิลล่าที่เรามาพักวันนี้นะครับ ชื่อว่า One One U นะครับพูลวิลล่านครนายกนะครับ หลังนี้นะครับพักได้ประมาณ 20 ท่านนะครับ ผมเป็นที่พัก 2 ชั้นนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมี 3 ห้องนอนนะครับ ด้านบนก็จะมีอีก 1 ห้องนอนนะครับ ห้องน้ำนะครับก็จะมีประมาณ 5 ห้องน้ำนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ผมส่วนราคานะครับ ก็จะมีจันทร์ถึงพฤหัสนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์นะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปดูครัวกันก่อนนะครับสำหรับที่นี่นะครับ ก็สำหรับอุปกรณ์นะครับที่นี่มีครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจานชามต่างๆนะครับ มีที่ล้างจานมีทุกอย่างครบให้เลย สากนะครับ แล้วก็ครกเขียงหม้อหุงข้าวไม่ต้องเอามาเลยนะครับ ที่นี่มีครบนะครับ ผมก็ด้านห้องด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นห้องคาราโอเกะนะครับ ก็มีโต๊ะพูลวิลล่าด้วยนะครับ ผมเป็นโต๊ะพูลนะครับโต๊ะสนุกเกอร์นะครับโทษทีนะครับ ผมก็ภายในห้องก็จะเป็นห้องแอร์ทุกห้องเลยนะครับ ห้องนี้นะครับก็จะเป็นที่พัก2ท่านนะครับ ผม นี่เลย ห้องใหม่ ๆ เลยนะครับ ผมสำหรับที่พักที่นี่นะครับ ผมห้องน้ำสะอาดนะครับ ไม่มีกลิ่นเลย ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ส่วนราคานะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้ที่หน้าเพจนะครับ มีหลายราคานะครับ ผมพี่ๆน้าๆจะไปกี่ท่านนะครับ ลองเข้าไปดูที่หน้าเพจได้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นที่พักด้านล่างอีกหนึ่งห้องนะครับ ห้องนี้นะครับพักได้นะครับ8ท่านนะครับ ผม นี่เลยเป็นเตียงคู่นะครับ เป็น2ชั้นนะครับ ก็ห้องนะครับถือว่าคุ้มอยู่นะครับ มีทุกอย่างครบเลยนะครับผ้าขนหนู พัดลมไดร์เป่าผมนะครับ ครบวงจรเลย อีกหนึ่งที่นะครับสำหรับ มาทำกิจกรรมนะครับ ที่นี่เลยนะครับ อีกหนึ่งที่ที่ผมแนะนำนะครับ ส่วนสระว่ายน้ำนะครับ นี่เลยครับผมมีสไลเดอร์ นะครับ มีเป็ดนะครับ มีห่วงยางนะครับ ให้เล่นนะครับ ส่วนห้องนี้นะครับ พักได้ 4 ท่านนะครับ ด้านล่างเหมือนกันครับผม ห้องใหญ่สะอาดนะครับ ไม่มีกลิ่นเลยครับ ทุกห้องนะครับ มีไดร์เป่าผม มีผ้าขนหนูครบทุกห้องเลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ห้องนี้นะครับ พักได้เยอะมากๆเลยนะครับผม ก็พักได้ประมาณนะครับ 6 ท่านนะครับ ห้องใหญ่เลยห้องนี้ครับผม วิวนะครับ ด้านหน้านะครับ จะมองเห็นภูเขานะครับสำหรับห้องนี้นะครับ ภายในห้องนะครับ ก็จะมีห้องน้ำทุกห้องนะครับผมก็ถือว่าสะอาดมากๆนะครับ ไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นล่างหรือชั้นบนนะครับ ห้องน้ำถือว่าโอเคนะครับสำหรับที่นี่นะครับ ไปกันครับ เดี๋ยวเรา เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่นี่เช็คอินตอนบ่าย 2นะครับเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บของทุกอย่างครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับกิจกรรมของเราอีกหนึ่งอย่างของพนักงานของเรานะครับ ผมก็จะพาไปล่องแก่งนะครับที่ พี่เขาจะพาไปนะครับ ส่วนที่ผมล่องแก่งนะครับ ผมติดต่อไว้กับบ้านพักพูลวิลล่านะครับ ผมก็มาขึ้น จะมีรถรับส่งนะครับ มารับเราที่พูลวิลล่าเลย แล้วก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าเอ้ยมาเปลี่ยน ใส่ชูชีพนะครับ แล้วก็หมวกนิรภัย หมวกกันน็อกนี่แหละครับ เพื่อจะไปล่องแก่งนะครับ ผมนี่เลยสำหรับเบอร์โทรการติดต่อของที่นี่นะครับ ผม ค่าใช้จ่ายนะครับลำละ 1,000 บาทนะครับ ผมต่อคนเล่นประมาณ 6 คนถึง 8 คนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าประมาณนี้เลยนะครับ ผม ก็ส่วนที่เราจะไปล่องนะครับเขาก็จะพาเรานะครับขึ้นรถนะครับ ไปลงนะครับ ตรงท้ายเขื่อนนะครับ แล้วก็เอาเราล่องไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมยาวลงไปเลยนี่เลยนะครับ น้องๆนะครับ ก็ จะพาเรานะครับล่องแก่งนะครับ บรรยากาศที่นี่ก็ถือว่าโอเคดีเลยแหละครับ ผมน้ำช่วงบ่ายนะครับ ที่นี่วันที่ผมไปน้ำจะปล่อยช่วงประมาณบ่าย 2นะครับ นี่เลย safety ครบทุกคนนะครับ ไปกันครับ ลองแพกันดีกว่าครับ ผมสนุกสนานนะครับ ผมกับพี่ๆนาๆของผมนะครับ เบรกไม่ได้เนาะ อะไรเบรกไงแล้วเบรกกับความบ่มเท่านั้นแหละวะ โอ้โห สาดเลยสาดเลย เอา เออ ทางไหน เออ
มันคลื่น มีปลามีปลา
หัวหน้าเข้าป่าแล้ว
พายเดินหน้าพร้อมกันพี่
เอา
พายเดินหน้าพร้อมกัน
ทำไปนะ
พายเดินหน้าพร้อมกันเดี๋ยวผมบังคับให้
คนหน้านะพายดิ
เอาไว้แซง
คนหน้านะพายดิเว้ย เอาเฮ้ยเขาแซงเลยหมี เอาเร็วๆหมีเร็วๆเลย
เร็วเร็วเร็วเอา ชนเฮ้ยน้ำเตือนน้ำเตือนเฮ้ย เฮ้ยหัวชิบหาย
มีปลาปลาข้างล่าง
สำหรับวันที่ผมมาล่องนะครับ ก็เป็นวันธรรมดานะครับ ดีนะครับ วันนี้นะครับเขาปล่อยน้ำนะครับ ก็ถือว่าได้มาล่องนะครับ ก็สองข้างทางนะครับสองข้างคูนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกันเยอะมากๆเลยนะครับ อีกหนึ่งที่นะครับไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็ไม่ไกลจากโคราชนะครับ ก็ อีกหนึ่งที่เลยนะครับที่แนะนำนะครับ มาล่องแก่งนะครับ ราคาถือว่าไม่ค่อยแพงเลยนะครับ ผม นี่เลยนะครับ ผมบรรยากาศดีมากๆครับ น้ำใสแจ๋วเลยครับ แล้วก็เย็นสดชื่นเลยครับ ผม ส่วนข้างๆสองข้างนะครับ มีสวนได้หลายสวนนะครับ ผมไม่แน่ใจมีลุงสวนลุงอะไรกันบ้างนะครับ ที่ผ่านนะครับ นี่เลยครับบรรยากาศช่วงเย็นครับ ก็ใช้เวลาล่องนะครับประมาณนะครับ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ผมล่องตั้งแต่บ่าย 2นะครับ จนถึงเกือบ4 โมงครึ่งเลยนะครับ ผม แล้วก็ขึ้นรถนะครับกลับนะครับไปที่พักนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางไม่ไกลครับผม แล้วก็เดี๋ยวนะครับ ตอนเย็นนะครับ เราไปเตรียมกับข้าวกันครับ ผมวันนี้ทำกับข้าวกินกันเองเลยนะครับ ไปกันครับ
พายหยอกเล่น พี่จะไปเล่นแวะเล่นน้ำไหมครับเพราะว่าข้างหน้าตรงนี้น้ำมันจะไหลน้ำมันจะนี่หน่อย มันก็ไม่แรงหรอกพี่มันยืนถึงน้ำมันตื้นแต่ว่าน้ำมันไหล ตรงไหน ข้างหน้าเนี่ย
ก็สำหรับกับข้าวเย็นนะครับ ถ้าไม่ได้ซื้อเสบียงนะครับ ซื้อกับข้าวมานะครับ ด้านหน้านะครับของที่พักนะครับของพูลวิลล่านะครับ ก็จะมีตลาดนะครับ วันนี้ผมมาเจอตลาดพอดีนะครับ ก็ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดนะครับ ตลาดนัดนะครับ แล้วก็มาทำกับข้าวกินกันนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ก็พักผ่อนกันไปครับ ผมกับ ทุกๆคนนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาทั้งปีนะครับ ปีนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่อยู่แล้วก็ทำงานด้วยกันตลอดมานะครับ นี่พี่เปาก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็มีร้องคาราโอเกะกันนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ครับก็บรรยากาศยามเย็นนะครับช่วงเย็นๆนะครับก็ขอบคุณนะครับที่อยู่ด้วยกันมาตลอดทั้งปีนะครับปีหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับกิจกรรมของเราทุกๆปีนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดกระดิ่งกดติดตามผมหน่อยนะครับหลังๆไม่ค่อยได้มีคลิปลงเลยเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะมากๆครับผมขอบคุณครับ